ระหว่างทางที่เราเดินทางผ่านมาเนี่ยเห็นมีความเสียหายระหว่างของหมู่บ้านหรือบ้านอะไรต่างๆ ของคราบน้ำเยอะแยะมากมายเลยคือตอนนี้เป็นรถที่จำนวนหนึ่งที่รอเราเข้ามาดูแลอยู่ตรงนี้ และจะมีด้านหน้าอีกครับ แต่เดี๋ยวยังไงแล้ววันนี้เราจะดูแล รถที่ลูกค้าหรือเขามาจอดรอให้เราทำการ service ก่อนครับ ตรงนี้อาจจะเป็นบางส่วนเท่านั้น แต่ยังมีอีกหลายๆคันที่ยังจอดรออยู่ยังไงรอดูครับว่าปัญหาเป็นยังไงบ้าง ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ ตรงนี้เป็นรถเวฟ100คาบูครับ เดี๋ยวจะอาจจะต้องทำความสะอาดล้างคาบูอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มต้นก่อนเพราะว่าตอนนี้สตาร์ทไม่ติดเลยจมน้ำ100%อันนี้ก็จะเป็นทีมงานช่างของฮอนด้าเอเชียครับช่างบอย ช่างเจมก็ น้ำมีน้ำเต็มเลยครับ แล้วก็มีน้ำเข้าไปผสมในห้องของตัว เครื่องยนต์ด้วยครับ ก็สรุปนะครับวันนี้มีรถเข้ามาให้เราทำการตรวจเช็คดูแลนะครับ อยู่ประมาณ 120 คันนะครับ ก็เราทำเสร็จออกไปแล้วนะครับ อยู่ประมาณ 80 คัน ก็ที่เหลือประมาณ 20 คัน ก็จะมาต่อพรุ่งนี้ครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปต่ออีกทีหนึ่ง